มาครับคุณผู้ชมครับและในครั้งนี้เราก็อยู่กับ map ของ Universal Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมนะและในครั้งนี้นั้นก็เป็นการอัปเดตในส่วนของอัปเดตที่ หนึ่ง ก็คือในส่วนของ Winter นั่นเองทุกคนในส่วนของอัปเดตของ Universal เนาะทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปอัปเดตให้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะทุกคนแต่ว่ามันจะไม่มีในส่วนของเออและหลายอย่างที่เขาเคยแจ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นการ buff ตัวละคร หรือว่าจะเป็นในส่วนของ artifact ของทรงอะไรแต่อย่างใดนะน่าจะปัจจุบันเนี้ยผมยังเช็คแล้วแล้วก็ไม่มีนะในส่วนพวกนั้นนะทุกคน โอเค ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าอัปเดต log นั้นมีอะไรบ้างเนาะ แต่ก่อนที่จะไปผมใส่โค้ดก่อนเลยละกัน ณ ปัจจุบันตอนนี้ที่เปิดเซิร์ฟมามีทั้งหมดอยู่ สาม โค้ดด้วยกันทุกคน ทุกคนก็สามารถใส่โค้ดตามผมได้เลยนะ ก็คือในส่วนของอันแรกก็คือ มันจะเป็นอ่ะ Universal Winter อันนี้เลย ได้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย แต้ม แล้วก็เป็นในส่วนของ Stat Lock สิบห้า แล้วก็ Stat Reroll สามสิบ นะ ก็คือไอไอไอ gift เนี้ยก็จะเป็นแต้มชนิดใหม่ของ map นะที่เราสามารถไปเปิดแคปซูลได้ เดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะ อันนี้ขออนุญาตใส่โค้ดที่ สอง ต่อเลยละกัน ก็คือในส่วนของ Winter Update นี่เลยประมาณนี้เนาะ แล้วก็โค้ดที่ สาม ก็จะเป็นในส่วนของ Winter Time อันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นในส่วนของพวกโค้ดไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะ สามารถเอาไปก๊อปแล้วก็ใส่ตามได้เลยทุกคน โอเค ประมาณนี้ Winter Time โอเคมา ทีนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะ ก็คือที่จริงอัปเดตเนี้ยไม่มีอะไรมากหรอก ก็จะมีในส่วนของโหมดใหม่ก็คือ Infinity กับ Act หนึ่งเนาะ ซึ่งผมลองเล่นไปแล้วทุกคน มันจะเป็น Winter Mode ตรงนี้เลย ผมลองเล่นไปตาหนึ่งแล้ว ก็คืออันนี้เป็น Act หนึ่งก็คือสามารถปรับระดับความยากได้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Infinity Infinity เนี่ยก็จะเป็นการ drop ของแบบใหม่ก็คือ drop ของทุกๆสี่ wave อันนี้เหมือนจะเป็นทุกๆสิบ wave ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าระหว่างที่เล่นนะมันก็จะมีกล่อง drop ตามตามด่านตาม wave ไป แล้วก็สามารถเก็บกล่องเพื่อเก็บแต้มได้เนาะ แต่ถ้าทุกคนนั้นขี้เกียจเก็บกล่องก็สามารถ เอ เอฟ เค แล้วก็ฟาร์มแต้มได้โดยที่ไม่ต้องไปวิ่งเก็บกล่องก็ได้ทุกคนก็ได้ตามที่มันบอกเลยก็ easy ได้ประมาณสัก สามพัน เนาะถ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น ทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้สำหรับโหมดใหม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมเช็คแป๊บว่ามีอะไรไหมก็มี Quality of Life ใหม่ ตอนนี้ก็สามารถปิดในส่วนของเอฟเฟกต์ตัวละครได้แล้ว แบบเลือกได้เลยอย่างเช่น เราไม่ชอบเปิดเอฟเฟกต์ของ S เพราะว่ามันวงไฟมันใหญ่เกินไปอะไรประมาณนั้นสามารถปิดแยกได้เนาะแล้วก็จะมี สี่ ตัวละครใหม่ก็คือมีเป็นในส่วนของ เอส เด เมโกมิน แบมบี้ แล้วก็จิงหลิวทุกคน ก็คืออันนี้คือจิงหลิว แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของแบมบี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรแบมบี้เนาะแต่ว่าในส่วนของ S D กับเมโกมินทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วประมาณนั้น แล้วก็มีแคปซงแคปซูลก็มีร้านค้าด้วยประมาณนี้นะทุกคน อัปเดตนี้นี่เลย ก็จะเป็น Winter Capsule แล้วก็เป็นในส่วนของ New Year Capsule แล้วก็มีท่าพงท่าโพสของ Evo ต่างๆ มากมายก็เหมือนร้านค้าปกติทั่วไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันเลยดีกว่าในส่วนของ Winter Capsule ผมขออนุญาตเลือกเป็นในส่วนของ Winter แล้วกัน อ่ะเฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอาด้านล่างแล้วกัน ผมรู้สึกว่าด้านบนน่าจะมีคนเอาไปเยอะ เอาด้านล่างแล้วกันนะ เป็นในส่วนของ New Year Capsule เนาะ ได้ทั้งหมด สิบหก แคปซูล โอเค เพราะฉะนั้น ขออนุญาตเลย ขออนุญาตดวงดีได้ไหม กับได้ตัวละครเลยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แคปซูลแปลกมากสำหรับในส่วนของการเปิดกระเป๋า โอเคมา ในส่วนของแคปซูล New Year นี่ก็จะมีในส่วนของเมโกมิน แล้วก็แบมบี้เนาะ แสดงว่าไอคริสต์มาสแคปซูลเลยนั่นน่ะ ก็จะเป็นในส่วนของจิงหลิวกับตัวละคร เอส ดี เนาะ ประมาณนั้น คนอวยน่าจะเยอะกว่าในส่วนของตู้นั้นเนาะ ส่วนของที่ได้รับก็มีประมาณนี้เลย เป็นในส่วนของ Interlight Shard ด้วยพิตตี้ โอ้ เป็นระดับแบบ Secret Mystic Exclusive แล้วก็ โอ้โห โอ้โห มีหมดเลย มีแบบมีหมดเลย โอเค ถือว่า ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ แต่อัตราการออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างต่ำเนาะ แต่ก็มีการันตีให้ แน่นอนว่าตัวละครก็มีการันตีให้เช่นเดียวกันประมาณ สามร้อย เนาะ เอ่อ Universal Fragment พวกของ reroll ต่างๆ อุ้ย reroll อุ้ย ฟาร์ม reroll ได้จากที่นี่เหรอหรอ โอเค โอเค มา งั้นเราเปิดเลยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ทั้งหมด สิบหก อัน อุ้ย ดีนะ มี ยู ไอ ให้ด้วย ปั๊บ โคตรเกลือ แต่ว่าได้ทั้งหมด สาม reroll แล้วก็ประมาณเพชร พันเจ็ดร้อย เนาะ แล้วก็ stat cube โอเค สามารถปั้น stat ได้กันแบบง่ายๆ บึ้มๆ แล้วทุกคน ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ Battle Pass ก็ไม่รีเนาะ ทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม โดยรวมก็มีประมาณนี้ อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวผมพาไปเล่นด่านแล้วกันว่าด่านนั้นมาเล่นยังไงเนาะ ก็อย่างที่ว่าไป Act หนึ่ง เป็นในส่วนของ สามสิบ wave Act สอง มันจะเป็นในส่วนของ Infinity ที่ไม่รู้จบเนาะ แต่ในครั้งนี้นั้นผมขออนุญาตลงในส่วนของ Hard Mode แล้วก็ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกันครับทุกคน โอเคมา โอเคมาทุกคน เรามาเริ่มกันในส่วนของการรีวิวด่านนี้กันเลยดีกว่านะว่ามียังไงบ้างเนาะ ด่านนี้เป็นทั้งหมด สิบ ทางทุกคน โดยที่มอนก็จะเกิดทั้งหมด สิบ ทางเลย แนะนำว่าตัวละครที่รับจบก็เป็นตัวละครที่เป็น Full แอล อี นะ แนะนำมากๆสำหรับในส่วนของการรับจบครั้งนี้ แนะนำตัวละคร Full แอล อี อีกแล้ว เช่นเดิม แน่นอนว่าเป็น S กับเคปจิรับจบสุดแล้วทุกคน โอเคมา ทีนี้ผมขออนุญาตวางตัวละครแยกๆกันนิดนึงนะ เพื่อช่วยเหลือกันเนาะ มันจะได้ไม่เข้าบ้านกัน โอเคมา แล้วก็พยายามขึ้น S เป็น เขาเรียกว่าเป็นขั้น full แล้วกันเพื่อความง่ายสุดเลย ผมก็เอาตัวละครที่คิดว่าน่าจะเล่นง่ายมาทั้งหมดแหละทุกคน โอเค ต้องรีบขึ้นขั้น full นะ มันจะได้เล่นง่ายทุกคนเนาะ โหเลือดมอนระดับห้าหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นี่ห้าหมื่นหกเลยเหรอต้นเกม โอเค โอเคขึ้น full แล้ว เท่านี้ก็น่าจะคุมเลนได้สบายๆ ทีนี้ตัวละคร damage หลักของผมขออนุญาตเล่นเป็นในส่วนของ เอ่อทรงแล้วกัน โอเค <laughs> สุดท้ายก็ทรง เมื่อกี้เมื่อกี้เหลือบไปมองในส่วนของอีจิโกะนะ แต่ก็สุดท้ายก็เลือกทรงเหมือนเดิม โอเคทุกคน ประมาณนี้แหละ ด่านเนี้ยก็จะมีทั้งหมดสิบทาง แล้วก็ทรงอ่ะสามารถอัญเชิญมอนได้อย่างนี้เลย ก็ไปได้สิบทางเลยทุกคนเห็นปะเนี่ยอย่างนี้เลย มันก็จะแยกๆกันประมาณสักทางละสองตัวเนาะ โอ้โห พอดีเด้อะแบบสวยงามมากสำหรับตัวเนี่ยตัวละครอย่างทรงอีกแล้ว ทรงเคมเอสรับจบเหมือนเดิม ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของด่านนี้ที่ผมลองเล่นตาแรกไปอ่ะ ยังไม่มีในส่วนของเขาเรียกว่า Hyper Armor นะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีก็แน่นอนว่าสบายๆทุกคน ผมว่าไม่น่ามีหรอก เพราะว่ารอบแรกก็ไม่มี รอบนี้มันก็ monster ตัวเดิม เป็นในส่วนของพวก Winter Bear อะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ด่านนี้ก็จะมีกล่องเก็บตามทางด้วยประมาณนี้เนาะทุกคน มันจะเกิดประมาณสัก สามสิบวิมั้ง เกิดกล่องหนึ่งตาม map เลย ทุกคนก็สามารถเขาเรียกว่าวิ่งเก็บของตามทางได้ แต่ถ้าไม่เก็บก็ไม่เป็นไรทุกคน แต่ถ้าเก็บจะได้แต้มเยอะกว่าผิดปกตินิดหน่อย เออ ถ้าใครขยันก็สามารถวิ่งเก็บได้เนาะ ส่วนใครขี้เกียจก็สามารถ เอ เอฟ เค ผ่านด่านได้เช่นเดียวกันว่ามันก็ไม่ได้ ยากอะไรมากเนาะ แต้มก็ไม่ได้ต่างกันมากประมาณนั้นเลย ทีนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคน เดี๋ยวผมก็น่าจะตัดภาพไปตอนที่เราเจอบอสประมาณสัก wave เอ่อ wave สักสามสิบเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะได้เห็นกันเลยว่า wave สามสิบมีอะไรบ้างเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ถึง wave ที่สามสิบเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เลือดบอส สอง เอ็ม โอ้ my god สอง เอ็ม ไม่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สอง เอ็ม เหรอ เยอะจังเลยนะ มาทางไหน โอ้ มาทางนี้งั้นเหรอ ขออนุญาตเลยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปเลย ไอ้ชายโคตรแพง แพง แพงจังเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะมาทางนั้นอ่ะ ผมวางผิดทางได้ทุกคน ผมวางทางเนี้ยมันก็เลย นั่นนะนะ เออ ต้อง ต้องวางตรงกลางประมาณนั้นเนาะ เออ ทีนี้ในเมื่อมันมาทางนี้เราก็ ผมขออนุญาตอัญเชิญหนึ่ง อัญเชิญสองไม่ได้มานานไม่พอ โอเค อุ้ย อุ้ยไหวปะเนี่ย เลือดสองล้าน มอนไม่โดนสถานะด้วย แต่โดนตันอยู่ แย่แล้วครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าภาพจบไม่สวยอย่างแน่นอน เพราะว่าเลือด อุ๊ย ถอยหลัง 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 ขอร้อง ถอยหลังไป ถอยหลังไป เลือดเหลือสี่แสน ไม่โกดผมไม่คิดว่ามันจะเลือดสองล้านในโหมด hard โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็พยายามระวังตัวไว้แล้วกันว่าด่าน เพราะว่าโหมดนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะทุกคน บางทีก็อาจจะ วางตรงกลางไปเลยก็ได้ไม่ต้องเล่นพลาดเหมือนผมนะทุกคน แล้วก็ระวังเลือดหมีด้วยประมาณสองล้านได้เลย แล้วก็ หลายๆแล้วก็แล้วนะ ประมาณนั้นทุกคน สำหรับการอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็จะมีในส่วนของ Winter Update ที่มีโหมดใหม่แค่นั้นประมาณนี้เลยทุกคนเนาะ